วันเวลาก็ผ่านมานานแล้ว แต่โรคร้ายมันยังไม่หายไป ทำให้คนต้องตกงานต้องเสียใจ และโควิดมันทำให้ต้องเหงา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะปีนี้ไม่เข้าดาวไม่สงกรานต์ โควิดนี่มาไม่รู้นั้นเท่าไร วันนี้เป็นวันปีใหม่ขอให้มันหลุดลอยไปสุดสายตา โควิดเอ่ยทำไมเธอจึงไม่หลาบจำสงกรานต์ปีใหม่ไม่มีแทนที่กูจะได้เข้าดาวแต่กลับต้องนอนที่บ้านยาวๆเพราะคนนั้นสั่งมาว่าล็อกดาวน์เดิมอยู่โควิดเอ่ยทำไมแพร่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะออกมา พบปะนักเรียนและมาเยี่ยมบ้านนักเรียนว่าได้ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกให้หรือยังแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองในกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะซึ่งคุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนทำในช่วงปิดภาคเรียนด้วยเหตุปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษในระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะโดยให้นักเรียนฝึกทำ ทำใบงานแบบฝึก แล้วก็นโยบายของโรงเรียนก็คือมอบใบงานให้กับนักเรียนแล้วก็คุณครูออก ตรวจ ให้ตรวจใบงานให้กับนักเรียนแล้วก็มอบ ใบงานให้กับนักเรียนทำแล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาส่งมอบวิชาคณิตศาสตร์ว่านักเรียนได้ ให้แบบฝึกคณิตศาสตร์ให้เรียนทำเรื่องการคูณนะคะอ่าเรามาดูกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้ทำแบบฝึกหัดบ้างหรือยัง
ได้ทำแล้ว
คุณครูให้ทำหน้าไหนถึงหน้าไหน
หน้าห้าสิบสอง
ถึงหน้าหนึ่งร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้า
เรื่องนี้หน้าห้าสิบสองเริ่มต้นที่เรื่องอะไรคะ
คำควบกล้ำที่ควบด้วยตัวรอเรือครับ
เขาให้ทำอะไรอีกหัด
หัดอ่านให้คล่อง
อ่านให้ครูฟังหน่อย
กระไดกรีฑากระรอกคนแคระตะกร้ากระแทกครัวประตูครู ประปากระสือเครากูปรี ตะกร้อเช้าตรู่เป่าแตรครับ
อ่าอ่านเสร็จแล้วเขาให้ทำอะไรคะอ่านเสร็จแล้ว
ให้เขียน
ให้
ให้นักเรียนจับคู่กันผลัดกันหาภาพคำศัพท์แต่ละคำในภาพใหญ่แล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่าง
อ่านให้เรียนทำได้ไหมคะ
ทำได้
อ่านให้ผู้ปกครองฟังหรือยัง อ่านให้ฟังได้ยังคะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนไม่สงสัยนะทำได้นะคะ อ่าเริ่มทำถึงหน้าไหนหน้าสิบสองหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ อ่าเสร็จแล้วหน้านี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยอ่าต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นอันนี้คือใบงานวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการคูณ เราก็ได้เคยเรียนเรื่องการคูณมาแล้วเนาะหรือยังคะ
ครับ ครับ เรียนแล้วครับ
อ่าท่องสุขุนให้ครูฟังได้ไหม
ห้องได้
ท่องได้ไหมคะ
ห้อง
ท่อง
ห้องได้ไม่กี่แม่
ไม่กี่แม่ท่องไม่ห้าได้ไหม
ได้
อ่าท่องให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
อ่าเก่งมากตบมือด้วยค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครูให้ไป
ครับ
เสร็จแล้วก็ส่งเข้าในเฟซ ให้ครูตรวจด้วยนะคะว่าทำถึงหน้าไหนนะคะแล้วก็คุณครูให้ทำถึงหน้าหนึ่งร้อยห้าใช่ไหม
ใช่
แล้วเด็กอ่านให้ผู้ปกครองฟังไหมคะ
อ่านให้ฟังแต่ต้องบังคับ
อ่านให้ฟัง เออปัญหามีอะไรไหมคะปัญหา
ก็คือเด็กก็คือเด็ก
ปัญหา ของเด็กกลับมาบ้านชอบเล่น
เออ
อืมมันไม่ค่อยทำงาน
แล้วอะไรอีก
ไม่ค่อยทำงาน <laughs> ต้องให้บังคับ
<laughs> ต้องอะไรคะต้องให้บาง
บังคับ
บังคับใช่ไหมคะเพราะเพราะ
ถึงจะทำ
เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะไม่รู้ว่าโควิดนี้มันจะ ไปถึงไหนเพราะสถานการณ์เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผู้ติดนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็ทำ แบบฝึกใบงานที่บ้านเพื่อลดการแออัดนะคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอเยี่ยมนักเรียนเพียงเท่านี้เนาะเรื่องการคูณใบงานการคูณก็จะนักเรียนเอาอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะลูก ลากอะไรคะ
ลาก
เส้น
เส้นโย
โย
คำ
ตอบที่เหมือนกัน
ตอบที่เหมือนกัน
อันนี้คืออะไรข้อหนึ่ง
แปดคูณหก
แปดคูณหกเป็น แปดคูณหกเป็น
ห้อง
อ่ะท่องสูตรคูณแปดหนึ่งเป็น
แม่แปด
เป็นแปด
แปดสอง
สิบหก
แปดสาม ยี่สิบสี่แปดสี่
สี่สี่สามสิบสอง
แปดห้า
สี่สิบห้า
แปดห้าสี่
อืม
สี่
แปดหกสี่สิบแปด
สิบแปด
แปด
อ่ะก็แปดคูณหกก็หมายความว่าเราก็โยงไปสี่สิบแปดเนาะอ่าได้นะคะ
แปด ได้
อ่าหน้านี้ต่อไป นะคะ
ดู
สองคูณหก ความหมายคืออะไรคะสองคูณหกลูก
คือสอง
ใจ
สองบวกกันกี่ครั้ง
บวก หกครั้ง
หกครั้งเป็นมีค่าเท่ากับอะไร
มีค่าเท่ากับสิบสอง
อ่าเก่งมากก็มีเท่านี้นะคะใบงานของเราเนาะแล้ว อีกสองวันคุณครูจะเอาใบงานคณิตศาสตร์ มาให้ทำอีกแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปตรวจนะคะ
ครับ
อ้าวสำหรับวันนี้เนาะ
โอ้เจ้าดวงดารา เจ้าไม่ เมตตาตัวพี่ ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลี ปาน ปานชะ นี้
อืม
จะ โรยรา
อ๋อ อันนี้คุณครูให้ทำในหนังสือใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วคุณครูให้ใบงานด้วยไหมคะ ให้ใบงานไหนดูใบงาน ไหนดูสิ
ไปรายงานออกมา
เอาใบงานออกมา
เออ
อืม
กระเป๋า จะกวดน้ำคนเนี่ย
<laughs> มีอันนี้หลานบอกคะ
ค่ะหลาน
อ๋อ จักคนถ้าอยู่อยู่น้ำกัน หลาน
หลานมีผู้เดียวนี่
หลานมีผู้เดียวนี้อ๋อ บ้านอยู่จักคนคะ
สี่คนกับตัวนี้เลย สามเนาะสามเนาะคนนึงตายแล้ว
และโควิดมันทำให้ต้องเหงา
ใบงานไอ้ส่วนอื่นทำเสร็จหรือยัง
เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา
ใครที่ยังไม่ส่งไอ้เยี่ยมบ้าน
เพราะปีนี้ไม่เข้าดาวไม่สงกรานต์
มีไหมถ่ายใบสำเนาทะเบียนบ้านส่งครบหมดหรือยัง ส่งแล้วเนาะรูปปงรูปบ้านก็ถ่ายส่งกันแล้วหมดแล้วใช่ไหม
โควิดนี่มาไม่รู้นั้นเท่าไร วันนี้เป็นวันปีใหม่ขอให้มันหลุดลอยไปสุดสายตา โควิดเอ่ยทำไมเธอจึงไม่หลาบจำสงกรานต์ปีใหม่ไม่มีแทนเจกูจะได้เข้าดาวแต่กลับต้องนอนที่บ้านยาวๆเพราะคนนั้นสั่งมาว่าล็อกดาวน์เดิมอยู่
พอดี ช่วงนี้มันช่วงโควิด มันจำเป็นจะต้องได้คุยงานคุยอะไรผ่านนะเนี่ยงานที่ส่งมาครูอยากได้งานที่เราถ่ายส่งมาให้ครูลูกถ่ายอ่า คู่กับใบงานรูปเรานะครับ
โควิดเอ่ยทำไมแพร่เชื้อไปง่ายได้เสือกยังแพร่เชื้อไม่หยุด
ส่งมาให้ครูด้วย ได้ไหม สามสี่คนนี่ หรือสี่ห้าคนที่ถ่ายถ่ายเราให้คนอื่นถ่ายให้ก็ได้นะครับ
โควิด เอ่ ยโควิดเอ่ยกูอยากต่อยหน้าจำแต่งเนื้อร้องไม่ทันแล้วกูจะร้องอะไรดี
เอาตอนนี้นะ โอเคค่ะไว้แค่นี้ค่ะ
ใครร้องได้ช่วยร้องทีร้องที โอ้ โควิดเอ่ยทำไมเธอจึงไม่หลาบจำสงกรานต์ปีไหมไม่มีแทนเจกูจะได้เข้าดาวแต่กลับต้องนอนที่บ้านยาวๆเพราะคนนั้นสั่งมาว่าล็อกดาวน์เดิมอยู่โควิดเอ่ยทำไมแพร่เชื้อไปง่ายได้เสือกยังแพร่เชื้อไม่หยุด โควิดเอ่ยโควิดเอ่ยกูอยากต่อยหน้ามึง